วยคนสวยชื่ออะไรลูก
ตาต้าค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
41แล้วค่ะ
มาจากประเทศอะไรครับ
มาเลเซีย
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมา
ค่ะ
ก่อนทำหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนทำเป็นยังไง
รู้สึกไม่ตึงไม่หน้าเด็ก
ครับ
ค่ะ ไม่สดใสอะค่ะ หน้าไม่สดใส
อ่ะหันข้างให้หมอข้างหนึ่งเห็นไหมหน้าผากนะครับ ไม่สม่ำเสมอนะครับ
ใช่
ขมับตอบหน้าผากแบนนะครับร่องแก้มมีนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าน่าจะ
ค่ะ
ดีขึ้นประมาณไหนนะครับ
ค่ะ
เหตุไหมครับว่าทำไมถึงอยากทำหน้า
มีค่ะ อยากสวย
อยากเสริมโหงวเฮ้งด้วยไหม
ใช่ค่ะ
เอาเงินเข้าประเทศเราเยอะใช่ไหมฮะโอเคครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ผากมีก้อนมีอะไรไหมมีตรงนี้ไม่เท่ากันนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แจวอนคลินิกเกิดขึ้นจากความรักแม่ อยากให้แม่สุขสบาย
เอ้ยเป็นยังไงบ้าง
ชอบมากเลยค่ะ
หน้าดูเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนมาก
เปลี่ยนมากเนาะ
กลายเป็นเด็กน้อยไปเลย
ตอนทำเป็นยังไงบ้าง หน้าเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ตรงไหนเจ็บสุดที่หน้า
ที่หน้าเจ็บสุดก็
หรือไม่เจ็บเลย
มันไม่ค่อยเจ็บนะคะ มันแค่จี๊ด
จี๊ดจี๊ด
ใช่ค่ะ
แล้วดูดไขมันเจ็บไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่เจ็บ
โดยรวมหน้าเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนมากเลยค่ะ
คำถามที่เจอบ่อยหน้าสว่างขึ้นไหม
สว่าง
สว่างขึ้นไหม หน้าผากประมาณนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ใช่
หน้าแก้มร่องแก้มประมาณนี้โอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
หน้าดูยกขึ้นนิดนึงไหมครับ
ใช่
ซ่อนรูเข็มให้หมดแล้วนะครับ จะไม่ค่อยเห็นรูเข็มเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะมองกล้องให้หมอหน่อยนะครับ หลับตาลืมตาไม่มีตาบวมนะครับ
ค่ะ
โอเคเราดูไหมครับ
เหมือน <laughs> ถูกคือถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ